ครับวันนี้จะมารีวิวเครื่องสแกนนิ้วนะครับ รุ่นนี้ ตัวเล็กกระทัดรัด เครื่องขนาดประมาณ กว้างประมาณ 10 เซนสูงประมาณ 10 เซนนะครับหนา น้อยหน่อย ตัวเครื่อง รองรับการสแกนนิ้วนะครับ แล้วก็ทาบบัตรได้ ระบบบัตรมีมาให้จากโรงงานเลย หน้าจอ 2.8 นิ้วนะครับ แล้วก็ประเด็น หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ สัมผัสบนหน้าจอเลย ใช้งานง่ายครับ แตะนิดเดียวก็ติดแล้ว ยืนยันนะครับ แตะนิดเดียวสวยดูดีนะครับ หน้าจอทัชสกรีนทัชง่ายนะครับ เครื่องสามารถ รองรับลายนิ้วมือได้ 1,500 ลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็รองรับการทาบบัตร เครื่องเดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าจะเป็นระบบ ทาบบัตรอย่างเดียวค่อนข้างจะหายากละ แล้วก็ราคาไม่หนีกันนะครับ เครื่องตัวนี้สวยเล็กกระทัดรัด ใช้ลงเวลาก็ได้นะครับ ใช้ล็อกประตูก็ได้ รองรับลายนิ้วมือได้ 1,500 ลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็รองรับบัตรได้ 5,000 แล้วก็รองรับ user คนใช้งานเนี่ยก็ได้ 5,000 เหมือนกัน นะครับ